สวัสดีค่ะหมูพาเที่ยววันนี้เรากำลังจะพาไปจังหวัดพัทลุงกันนะคะ แต่ว่าเราจะ ไปส่วนไหนของพัทลุงนั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โน่น ตอนนี้ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนกำลังจะตก คือไม่น่าท่องเที่ยวเลย แต่ว่าเราก็ดันด้นที่จะไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่จังหวัดพัทลุงกันค่ะ
Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light and brings me back to life. In your eyes, I see something to believe in. Your hands are like a flame, your palms are sweet as pain.
ตอนนี้เคโลมาถึง เขาอกทะลุ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าขึ้นทางไหนเลย ให้ดูเขา นั่น เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะคะ ตอนนี้เจอทางขึ้นแล้ว เราขึ้นมาจากฝั่งโน้น ด้านล่าง นี่กำลังเดินขึ้นข้างบน เมื่อกี้เจอ คนที่มาเที่ยวเหมือนกันเขาบอกว่า ถ้าจะขึ้นไปทางเนี้ย คือ1,000 กว่าขั้น เราอาจจะไหวไหม แต่ถ้าขึ้นไปอีกทางหนึ่งทางนั้นน่ะ เราจะขึ้นไหวแต่เราจะเห็นแค่ องค์พระ เห็นแค่องค์พระไม่ใหญ่มากเขาบอกอย่างนี้ เคโลกำลังคิดว่า จะขึ้นดีไหมเนาะ1,000 กว่าขั้น <sighs> ตาย นี่สภาพบันได1,000 กว่าขั้น ขึ้นมาก็สูงแล้วนะคะ ขึ้นต่อ ดูตอนนี้เคโร เหงื่อแตกแล้วนะคะ ยังไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเลย เดี๋ยวให้ดูวิว นี่ก็คือขึ้นมา สูงไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ แต่ยังไปไม่ถึง นู่นอีกยาวไกล บันไดพันกว่าขั้น เดี๋ยวเราไปต่อ ดูว่าเราจะมี วาสนา พิชิตขึ้นเขานี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปเจอกันบนเขา นี่เคโลขึ้นมาถึงจุดสูงสุดบันไดพันกว่าขั้นแล้วนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเคโลให้ดูบรรยากาศ เขาอกทะลุ นี่คือบนสุดเลย เดี๋ยวให้ซูมใกล้ๆ อันนี้เป็นวิวทิวทัศน์ มันยังมีทางให้ปีนไปกับเชือกนี้อีกนะคะแต่ว่า เคโลคิดว่าเคโลคงไปไม่ถึงฝั่ง ตำนานถ้ำ เขาทะลุนี่ก็เป็นอย่างนี้ค่ะเขามันจะทะลุอย่างนี้ นี่มันจะเป็นโพรงอย่างนี้ นี่เขาก็กั้นไว้กันคนตกลงไปข้างล่าง นี่เห็นไหมคะ น่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าคิดว่าไม่กลัวตกหน้าผาก็จะปีน เชือกเนี่ยค่ะมันมีเชือกให้ปีนไต่ขึ้นไปอีก นี่ ไต่ขึ้นไปบนผานู่น ไต่ไปจนถึงนู่นเลย คือเขาคงสร้างบันไดไม่ได้แล้วอะค่ะ สภาพดูไม่ได้เลยตอนนี้ ก็มีองค์พระให้กับ อยู่ด้านบน นี่วิวดีเลยทีเดียว นู่นเห็นไปถึงหาดใหญ่นะ ดูทางที่เราขึ้นมานะคะมันชันมาก ชันจนไม่มองไม่เห็นปลายทางเลยอะ สวย ให้ดูอีกรอบ
นี่ก็คงจะ มีคนพิเรน
มีเสียงคนปีนขึ้นมาด้วยนะคะตอนนี้ อุ้ยเขาตามเรามา แค่แป๊บเดียวเองนี่เขาแข็งแรงมาก มันพูดไม่ออกเพราะว่ามันเหนื่อย เหนื่อยจริงๆคิดว่า เพื่อนๆคงจะชอบวิวที่เคโลถ่ายดู
พักข้างบนเลยครับ
เขาอกทะลุมาได้นะคะที่จังหวัดพัทลุง อำเภออะไรอ่ะ อำเภอเมืองค่ะอ๋อโอเค เคโลลืมอำเภอ ถ้ามาตาม GPS นี่อาจจะหลงได้นะคะ นี่เคโลมาตาม GPS นี่เข้าบ้านคนอื่นเขา ก็เลยต้องถามทาง นี่เขา หน้าผามันก็จะ สวยงามดี ไม่รู้เขาขึ้นมาสร้างบันไดบนนี้ได้ยังไง นี่
20 นาที
น่ะ มีนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมาตามเราติดๆ เขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน เอาละค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเคโลจะพาไปเที่ยวไหนนั้น ติดตามหมูพาเที่ยวนะคะ วันนี้ อกเขาทะลุอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง มากันได้นะคะปีหนึ่งมาแค่ครั้งเดียวหนึ่งแค่ครั้งเดียวก็พอค่ะ พอแล้วปีละครั้งก็พอปีละ2 ครั้งนี่ตายแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light and brings me back to life. In your eyes, I see something to believe in. Your hands are like a flame, your palms are sweet as pain. Let the darkness lead us into the light. Let our dreams get lost, feel the temperature rise. Baby, tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite, like a starship speeding into the night. You and I get lost in the infinite light. Baby, Tell me one more beautiful lie. One touch and I ignite. One touch and I ignite. One touch and I ignite. So alive. Your touch is like a daylight, burning on my skin. It turns me on again. You and I, survivors of the same kind, but we're the only ones dancing on the sun. Let the darkness lead.